สวัสดีครับคุณผู้ชมเมื่อวานครับแม่ไปหาหอยมาหอยของเรามีทั้งหอยเชอรี่หอยโข่งนะวันนี้นะครับเราก็จะแปรรูปหอยจากที่เป็นหอยที่เราไปเก็บมาตามสระน้ำเราก็จะเอามาต้มประกอบเป็นอาหารกันครับเดี๋ยวเราจะให้ดูหอยนะว่าลักษณะของหอยแต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะระหว่างหอยโข่งกับหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่กับหอยโข่งนี่มันมีลักษณะคล้ายๆกันแต่มีจุดที่มันต่างกันนิดหนึ่งนะหลายๆคนอาจจะสับสนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกทุกคนดูใกล้ๆนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะ
นี่คือหอยที่ได้จากการหาเมื่อวานนะฮะ
ก็หลายตัวอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะลักษณะของหอยโข่งกับหอยเชอรี่นะฮะ นี่ลักษณะของหอยโข่งนะฮะหอยโข่งจะลักษณะแบบนี้นะฮะ ลักษณะตูดเขาจะเป็นแบบแหลมๆเกลียวๆออกมาแบบนี้นะครับปากเขาก็จะแคบๆนะส่วนหอยเชอรี่หอยเชอรี่จะเป็น วงม้วนๆเข้าไปไม่จะไม่ยื่นออกมามากนะฮะเนี่ยสังเกตเปรียบเทียบกันนะเนี่ย เนี่ยหอยโข่งหอยโข่งจะยื่นออกมาแหลมๆอย่างนี้ปากจะแคบๆหอยเชอรี่จะมนมนมนๆนะทุตูทู่ๆเข้าไป แล้วก็ปากก็จะลึกแล้วก็กว้างนะฮะ นี่ครับระหว่างหอยเชอรี่ที่ปากลักษณะปาก ลักษณะก้น นะ นี่ลักษณะตูด ลักษณะปาก หอยโข่งตัวใหญ่มาก เดี๋ยวติดตามนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะสำหรับเมนูหอยนะฮะก็สามารถทำได้หลายหลากหลายเมนูนะ ไม่ว่าจะเป็นลวกจิ้มแกงคั่วหอย นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ปากก็กว้าง นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเครื่องแล้วก็ใส่น้ำหอยแป๊บหนึ่งนะฮะนะครับหลังจากที่เราล้าง หอยเชอรี่หอยโขงเราเรียบร้อยเราก็ตั้งหม้อ เปิดไฟ นะครับแล้วเราก็จะไปเตรียมวัตถุดิบเราเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ครับตะไคร้ แล้วก็อะไรใบอะไรวะใบมะกรูดนะเพื่อที่จะดับคาวเขานิดหน่อยนะฮะแต่ทุบๆหน่อยครับตะไคร้ทุบๆให้มัน ออกกลิ่นหน่อย ตะไคร้แล้วก็ทุบๆทุบๆนะแล้วก็ใส่ลงไป นะครับแล้วก็ใบมะกรูดก็ ขยำขยำแล้วก็ ใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวเขานะฮะจากนั้นเรามีเกลือแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง หน่อยหนึ่งก็หนึ่งกำมือแค่นี้ นะแล้วรอน้ำเดือด รอน้ำเดือดจากนั้นพอน้ำเดือดหอยเราก็จะสุกแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถนำหอยไปแกะเอาเนื้อ แล้วก็ประกอบเมนูได้เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไรกับหอยเหล่านี้นะครับเดี๋ยวโอเคไว้ให้เขาสุกก่อน ครับผม นะครับโอเคครับตอนนี้หลังจากที่เราต้มไปประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีครับตอนนี้น้ำ ก็เริ่มเดือดผุดแล้วนะฮะ ก็สังเกตว่าหอยตอนนี้ก็เปิดฝาเรียบร้อยสุกแล้วจากนั้นให้เรานะฮะลองชิมน้ำดูว่าตักน้ำมานะฮะแล้วลองชิมดูว่ารสชาติน้ำจะเป็นยังไงฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นไม่ต้องชิมนะ ไม่ต้องชิมนะไม่ต้องชิมแล้วโกหกแล้วหยอกนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็นำหอย อ่าพักให้เย็นเราค่อยมาแคะกันนะครับผมโอเคชิมน้ำ สักนิด หยอกครับ หยอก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  นี่ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เห็นเปล่า เราก็จะเห็นเนื้อแน่นๆอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะตักมาแล้วพักให้เย็นแล้วเราก็จะแกะเอาเนื้อกันไปประกอบอาหารกันวันนี้จะทำเมนูอะไรดีเนาะ มีเมนูหลายเมนูเลยในในใจ นะ หวังว่าเย็นนี้จะมีคนมาแกล้มกับเรานะฮะ มันไม่ใช่กับข้าวนะฮะมันคือกับแกล้มนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพักให้เย็นแล้วเรามาแกะเอาเนื้อกันหลังจากผ่านไปสักพักน่าจะเย็นแล้วนะน่าจะนะ นะ เราก็มาทำการแกะกันเลยนะฮะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือไม้แหลมๆนะ ผมก็จะใช้ตะเกียบนะฮะเหลาให้มันแหลมๆนะเพื่อที่จะแคะเอาเนื้อของหอยง่ายๆโอเคครับโอ้ ผมคิด <coughs> คิดว่าหายร้อนแล้วยังร้อนอยู่เลยไม่เป็นไรครับเราสู้ เราสู้ชีวิตโอ้อากาศก็ร้อน คนก็ร้อนหอยก็ร้อน นะฮะโอ้ เอายากจังเลย โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ร้อน นี่ ต้องขี้อย่างนี้เลยนี่ นี่ก็เอาทิ้งไป อันนี้จะเป็นหอยหอยเชอรี่นะ หอยเชอรี่เนี่ยจะมีตาเราก็ต้องเอาตาออกด้วย บางคนเขาก็เอาออกบางคนก็ไม่เอาออกครับเพราะว่าที่เอาออกเพราะว่านี่ขี้มันทิ้งไปกินไม่ได้ที่เอาออกก็เพราะว่า เอ่อบางคนนะเขากินกินไปแล้วเมา นะ แล้วก็ต้องเอาออกแต่ปกติกินผมกินไปก็ไม่เห็นเป็นไรนะ แต่ก็ตามความเชื่อนะฮะก็ต้องเอาออก เพื่อที่ว่า กินไปปลอดภัยที่สุด ลักษณะของตาหอยเชอรี่ก็จะเป็นนี่ครับ กลมๆอย่างนี้ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ หอยเชอรี่และหอยโขงของเราที่เราไปหามาเมื่อวานนะแล้วก็นำมาต้มนำมาแคะจนเรียบร้อยนะเห็นกรรมวิธีของผมทำก็กลืนน้ำลายตามกันไปเลยนะฮะแหม น่ารับประทานเชียว นี่ครับ เนื้อหอยที่เราได้มาก็ประมาณหนึ่งชาม พอดีทำกินนะ เดี๋ยวผมจะไปหา วัตถุดิบก่อนเดี๋ยวได้เมนูแล้วล่ะจะไปหากะทิจะไปหาพริกแกงมาเดี๋ยวเราจะทำ แกงคั่วหอยกัน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาวัตถุดิบก่อนนะครับไปเอาพวกนี้ไปทิ้งด้วย ร้อนก็ร้อนมือพองมาแล้วนี่ครับ หอยของเราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำนะแล้วก็ ผักนานาชนิดจากนั้นเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อกันโอเคครับเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีกันนะฮะ มาโอเคครับตั้งหม้อเรียบร้อย เปิดไฟ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย ใส่น้ำมันนิดหน่อยตามด้วย พริกแกง พริกแกงเผ็ดของเรา ใส่เข้าไป ผัดพริกแกงให้หอมก่อน อ่า ลดไฟนิดนึงไฟแรงเกิน จากนั้นหอมเลย ใส่กะทิ ค่อยๆใส่กะทิ ผัดกะทิกับ พริกแกงให้เข้ากัน ผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันอ่ะพอเริ่มเดือดสักพักกะทิแตกมันเราก็ ใส่หอยไปผัดไปเลย ใส่หอยที่เราเตรียมไว้ ลงไป ก็ผัดให้เข้ากัน สักพักให้เข้าเนื้อก่อน เมนูนี้ทำง่ายๆนะ ใส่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  จบ รอสักพัก พอคั่วหอยกับไปเครื่องเสร็จแล้วเราก็เติมกะทิเข้าไป บิดขวดด้วยเสียดาย รอจนเดือด รอให้เดือดสักครู่ก่อน เดือดแล้วเราก็ปรุงรสครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนไป สองแถมหนึ่ง ปลาสอง ใส่น้ำตาลลงไปตัด นิดนึง คนให้เข้ากัน เดือดแล้วก็ลองชิมดูนิดหนึ่งนะฮะรสชาติเป็นไง ขาดอะไรไหม ขอใส่น้ำเปล่าไปเจือจางนิดหน่อย โอเคตอนนี้ก็เดือดอีกรอบแล้ว ชิม ชิมอีกรอบ อร่อยว่ะ แจม จากนั้นผักที่เราเตรียมไว้ นี่ ผักก็จะมีอะไรนะโหระพาแล้วก็ใบชะพลู ซึ่งเก็บมาเยอะมาก เก็บมาเยอะกูใส่เยอะหรอวะเอ้า อะไรวะเนี่ย <laughs> เอออัน เออเดี๋ยวมันก็เปื่อยนะฮะไม่ต้องซีเรียส โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตักเสิร์ฟเลย นะ ผักก็เปื่อยเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวจัดจานกันครับ
นี่ครับหน้าตาแกงคั่วหอยขมของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นี่น่ากินน่าทานกันเลยเฮ้ย
นะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะแม่ไปได้มาก็ไว้หนึ่งคืนให้มันอ่าคายดินคายขี้มันออกนะแล้วเราก็เอามาปรุงแล้วก็ประกอบอาหารกันวันนี้นะ รสชาตินะก็จะ อืม เค็ม มัน หวาน <laughs> หวานมันเค็มนั่นแหละ <laughs> นะ นี่ครับก็ใส่ ผักใส่อะไรลงไปนะก็ง่ายๆนะเมนูนี้ เนื้อหอยจากธรรมชาติก็ นึบหนัก หวานมาก ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะฮะท่านใดมีเมนูอะไรพิเศษพิเศษ ที่กำลังเตรียมกันอยู่ทานภายในครัวเรือนหรือทานกับเพื่อนฝูงนะฮะแนะนำครับสำหรับแกงคั่วหอยจะเป็นหอยเชอรี่หอยปังหอยโข่งหอยจุ๊บอะไรก็ได้ สามารถนำมาทำได้นะฮะ อร่อยมากครับ ทำง่ายๆครับกินอยู่เท่าที่มีครับดีกว่าเป็นหนี้เพราะสร้างภาพนะ กินไปในแทบจะละลายในปาก หวานมันเค็มสุดยอดคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันกันมาได้นะหรือใครที่ ช่วงเย็นแบบนี้มีเมนูอะไรแปลกๆก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ